สวัสดีค่ะ มาพบกับ Tangmo เช่นเคยนะคะ วันนี้ Tangmo ก็จะ พาท่านผู้ชมมารู้จักกับต้นพุทธรักษาแคระนั่นเองค่ะ พุทธรักษาแคระนะคะ ปัจจุบันก็มีหลากหลายสีนะคะ อย่าง Tangmo ที่ปลูกไว้ก็คือมีสีแดงค่ะ สีแดงนี่ก็เป็นพุทธรักษาที่มีความทนแล้วก็สวยนะคะ ข้อดีของพุทธรักษาแคระก็คือต้นของเขาก็จะแคระนะคะ สูงไม่เกินเอว อันนี้คือข้อดีนะคะ ถ้าอยู่ในกระถางก็จะประมาณ ไม่เกินสองฟุตไม้บรรทัดนะคะ ที่จะทำให้เขาโตได้นะคะ อันนี้ก็คือข้อดีของพุทธรักษาแคระ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนชอบไม้แคระนะคะ ก็คือสายพันธุ์นี้เลยค่ะ สามารถปลูกในกระถางได้ และต้นของเขาก็จะมีขนาดเล็ก น่ารักน่ารักนะคะ ไม่ใหญ่โต และก็ไม่รกรุงรังด้วยนะคะ เป็นข้อดีที่คนนิยมมาก ปัจจุบันราคาก็ยังสูงอยู่พอสมควรก็คือกระถางหนึ่งร้อย ร้อยถึงร้อยยี่สิบบาทค่ะ ถ้าเป็นหน่อก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะคะ ก็เป็นสายพันธุ์ที่น่าปลูกมาก ดูแลง่าย วิธีการปลูกนะคะ หลังจากที่ Tangmo แยกขยายมานะคะ ถามว่าใช้ดินอะไรในการปลูกก็เป็นดิน ใบก้ามปูหมักนะคะ ผสมด้วยมะพร้าวสับแค่นั้นค่ะ ก็จะทำให้ดินของเขาร่วนนะคะ และชุ่มน้ำได้ดี มะพร้าวสับก็คือข้อดีของเขาก็คืออุ้มน้ำนะคะ เพราะว่าพุทธรักษานี่ชอบความชื้นมากๆ นอกจากชื้นแล้วก็ต้องมีความโปร่งด้วยเพื่อที่จะให้รากเขาเดินได้ดีนะคะ อันนี้เป็นดอกสีแดง ก็เป็นไม้แคระอีกสายพันธุ์หนึ่งที่นิยมปลูกและ และว่ามีความสวยงามอยู่ในกระถางได้ ดีและก็เจริญเติบโตได้ดีเช่นกันค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ มีต้นไม้แปลกๆสายพันธุ์อะไร เดี๋ยวเราจะมาแนะนำว่าข้อดีของเขา มีอะไรบ้างนั่นเองค่ะ